อ่าโอเคค่ะ มาต่ออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่า y ของสมการนี้นะคะ ก็คือ สี่ลบ y ทั้งหมดส่วนสองนะคะ ลบด้วยสองเอ่อคูณด้วยเจ็ดลบ สอง y นะคะ ทั้งหมดส่วนห้า ลบด้วยสามคูณกับวงเล็บ y ลบสองทั้งหมดส่วนสี่เท่ากับหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวส่วนนี้มันเป็นสองเป็นห้าเป็นสี่ถ้าสมมุติเราไม่คิดอะไรมาก เราก็เอาสองคูณห้าคูณสี่เป็นตัวคูณของทั้งอันอ่าทั้งทั้งหมดเลยก็ได้คือสองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสี่ได้สี่สิบ แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าขี้เกียจคิดเลขเยอะนะคะ ก็สามารถ หาตัวที่มาคูณเนาะให้มันน้อยลงได้ แต่ยังสามารถ ไปตัดหรือว่าไปหารกับตัวส่วนตัวอื่นๆลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในลักษณะที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย ถ้าเราอยากหาตัวคูณที่มันน้อยที่สุดเนี่ย เขาจะใช้การหาคอรนอค่ะ เพราะฉะนั้นหนูก็ไปหาคอรนอของตัวส่วนทั้งหมดก็คือสอง ห้า แล้วก็สี่ค่ะ ทีนี้วิธีการหารนะคะ ก็คือหาคอรนอเนี่ย หนูเอาสอง ห้า แล้วก็สี่มาตั้งหารนะลูก อ่ะ ทุกคนน่าจะเคยเรียนแล้วนะ ตอนตอนประถมหกนะคะ หรือมอต้นนะอ่ะแต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรทำด้วยกันเนาะ หนูก็เอาตัวส่วนทั้งหมดนะคะ มาตั้ง จากนั้นหนูก็ดูซิว่าไอ้สามตัวเนี้ยสอง ห้า สี่เนี่ย มีเลขอะไรหารลงตัวบ้าง เอ่อที่หารทั้งสามตัวลง ปรากฏว่าสอง ห้า สี่อ่ะมันไม่ได้มีเลขอะไรที่หารทั้งสามตัวลง ถ้าไม่มีหนูก็มาพิจารณาต่อเป็น step ที่สองคือ มีเลขอะไรไหมที่หารอ่าสองในสามตัวเนี้ยลง ปรากฏว่าเราจะเห็นว่าสองกับสี่อ่ะมันมีเลขที่หารลงอยู่คือเลขสอง เพราะฉะนั้นหนูก็เอาสองเป็นตัวหารค่ะสองหารสองตัวแรกเหลือเอ่อได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งแต่สองหารห้าเนี่ยไม่ลงตัวหนูก็ดึงห้าชักห้าลงมาเลยโดยที่ไม่ต้องหารแล้วก็สองหารสี่นะคะได้สองค่ะจากนั้นตอนนี้เราก็จะเหลือเป็นหนึ่ง ห้า สองเราก็พิจารณาสิหนึ่ง ห้า สองเนี่ยมีอะไรที่หารทั้งสามตัวลงไหมปรากฏว่าไม่มีจากนั้นเราก็มาพิจารณาต่อว่าถ้าเราดูแค่สองตัวล่ะหนึ่ง ห้า สองเนี่ยจับคู่มามีคู่ไหนไหมที่มีตัวเลขอื่นหารลงปรากฏก็ไม่มีอย่างเช่นหนูจับหนึ่งกับห้ามันก็มีแค่หนึ่งหารลงแต่ว่าสิ่งที่เราพิจารณาคือเราไม่ได้เอาเอาแค่เลขหนึ่งเราเอาเลขที่มันมากกว่าหนึ่งก็คือเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองในการหารลงเนาะหรือถ้าจับคู่ห้ากับสองก็ไม่ลงแสดงว่าอันนี้คือหารได้เอ่อเต็มที่ละเท่านี้พอหนูหารได้เต็มที่เท่านี้แล้วปุ๊บ คอรนอของหนูก็คือเอาตั้งแต่ตัวหารก็คือสองเนี่ยแล้วก็ผลลัพธ์ทั้งหมดมาคูณกันค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ว่า คอรนอ ของ สอง ห้า สี่ เท่ากับ ก็เป็นสองคูณหนึ่งคูณห้าแล้วก็คูณสองค่ะสองคูณหนึ่งคูณห้าคูณสองนะคะสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ยี่สิบนะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะใช้ยี่สิบเป็นตัวคูณเข้าไปทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยวิธีทำค่ะ step ที่หนึ่งค่ะลอกโจทย์มาปกตินะคะก็เป็น สี่ลบ y ทั้งหมดส่วนสองนะคะ ลบ สอง คูณวงเล็บเจ็ดลบสอง y ทั้งหมดส่วนห้านะคะ แล้วก็ลบสามคูณวงเล็บ y ลบสองทั้งหมดส่วนสี่เท่ากับหนึ่งค่ะ อ่ะ สเต็ปที่หนึ่งค่ะ เอาทั้งหมดนะคะ คูณด้วยตัวที่เราคูณหาแล้วว่าจะเป็นตัวคูณคือยี่สิบก็คูณทั้งสองฝั่งเข้าไปเลย อันนี้เป็นยี่สิบแล้วก็คูณนะ อ่ะ ทีนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ ในวงเล็บของทางซ้ายเนี่ย หนูจะเห็นว่ามันมีสามก้อนใหญ่ๆด้วยกัน หนูก็กระจายเจ้ายี่สิบอะเข้าไปเลย อืม ก็จะได้เป็น ยี่สิบนะคะ คูณด้วย อ่ะ ก้อนนี้มันเป็นก้อนเดียวกันเนาะ ก็เป็นสี่ส่วน เอ่อ สี่ลบ y นะคะ ส่วนสอง ลบด้วย ยี่สิบ คูณสอง คูณเจ็ดลบสอง y ทั้งหมดส่วนห้า อ่ะ แล้วก็ลบด้วย เอ่อ ยี่สิบจะยี่สิบ คูณสาม คูณวงเล็บ y ลบสอง ทั้งหมดส่วนสี่ค่ะ แล้วก็ทาง ขวามือนะลูก อันนี้อาจารย์ลบแป๊บนึง ก็จะได้เป็นทางขวามือก็คือเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ เพราะว่า ยี่สิบคูณหนึ่งได้ ยี่สิบ นะ จากนั้นเราก็คำนวณตัวเลขลูก สอง ตัด ยี่สิบ เหลือ สิบ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็เป็น สิบ คูณกับวงเล็บ สี่ลบ y นะคะ อ่ะ ก้อนนี้ค่ะ ก้อนต่อไป ห้า ตัด ยี่สิบ เหลือ สี่ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้เป็น สี่คูณแปด นะคะ เอ๊ะ สี่คูณสองได้ แปด ก็ลอกเครื่องหมายลบมาก็เป็น แปด แล้วก็คูณด้วย เจ็ดลบสอง y อ่ะ แล้วก็ลบด้วยอะไรลูก สี่ ตัด ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ เนาะ ตรงนี้เป็น ห้า เพราะฉะนั้นหนูก็จะเป็น ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า หนูก็ลอก สิบห้า มา แล้วก็คูณด้วยวงเล็บ y ลบสอง เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ โอเค จากนั้นทีเนี้ยแต่ละก้อนอ่ะมันมีตัวเลขข้างหน้าวงเล็บเล็กนะ หนูก็ต้องกระจายวงเล็บ เอ่อ ตัวเลขข้างหน้านะคะ เข้าไปในวงเล็บลูก อย่างเช่นอันแรกค่ะ สิบ กระจายเข้าไปเจอ สี่ เนาะ เอ่อ ครูคิดไปเลยแล้วกันเนาะ สิบคูณสี่ได้ สี่สิบ ลอกมา แล้วก็ลบ สิบคูณ y ได้ สิบ y ลบกับก้อนที่สองค่ะ มันคือลบแปดนะ คูณเข้าไปนะลูก ลบแปดคูณเข้าไปเจอ เจ็ด แปดคูณเจ็ดได้ ห้าสิบหก มีลบอยู่ข้างหน้าก็เป็นลบ ห้าสิบหก ลบแปดกระจายเข้าไปเจอกับ ลบสอง y ลบเจอลบเป็นบวกนะ แปดคูณสองได้ สิบหก ก็เป็นบวก สิบหก เป็นบวก สิบหก แล้วก็ลอกเจ้า y มา อ่ะ แล้วทีนี้ก้อนที่สามค่ะ ก้อนที่สามเนี่ย มันเป็นลบสิบห้า หนูก็กระจายเข้าไปเลย ก็เป็นลบสิบห้าไปเจอกับ y ได้ ลบสิบห้า y ลบสิบห้ากระจายเข้าไปเจอกับลบสอง ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ สิบห้า สิบห้า เจอสอง สิบห้าคูณสองได้สามสิบนะก็กลายเป็นบวกสามสิบแล้วเท่ากับยี่สิบค่ะจากนั้นเคลียร์ตัวที่เป็นตัวแปร ไว้ด้วยกันนะอ่ะตัวแปรก็มีอะไรบ้างตัวแปรเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดนะหนูก็จัดการเลย มันมีลบสิบบวกกับสิบหก ลบสิบบวกกับสิบหก y น่ะก็เป็นหก y อ่ะหก y บวกกับลบสิบห้ามีบวกหกแล้วก็ลบต่อด้วยสิบห้าเหมือนเรามีเงินหกบาทนะลูกแล้วก็ต้องใช้จ่ายอีกสิบห้าบาทแสดงว่าเราเป็นหนี้ไปเก้าบาทเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็จะเป็นลบเก้า y นั่นเองอ่ะทีนี้ก้อนก้อนตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือก้อนตัวเลขก็จะมีสี่สิบ ลบห้าสิบหก สี่สิบลบห้าสิบหกเหลือลบสิบหกนะคะลบสิบหกบวกอีกสามสิบเหมือนเราติดหนี้ไว้สิบหกบาทแต่วันนี้แม่ให้อีกสามสิบแสดงว่าเราเหลือหลังจากใช้หนี้ไปสิบหกบาทแล้วเราเหลือที่ตัวอีกสิบสี่บาทนั่นเองอันนี้ก็คือบวกสิบสี่ เท่ากับยี่สิบนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็เอาตัวเลขไว้ฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องย้ายไอ้เจ้าสิบสี่เนี่ยไปอยู่ทางขวามือสิบสี่ตอนที่อยู่ทางซ้ายมือมันเป็นบวกย้ายไปหนูก็ต้องกลายเป็นลบก็เป็นยี่สิบลบกับสิบสี่ค่ะแล้วก็ไอ้ลบเก้า y ลอกลงมาเพราะฉะนั้นหนูก็จะเป็นลบเก้านะคะ ลบเก้านะคะติดกับ y เท่ากับหกทีนี้คำว่าลบเก้าถึงหนูจะเห็นเป็นลบก็จริงแต่เครื่องหมายที่มันทำอยู่กับ y คือเครื่องหมายคูณแสดงว่าหนูต้องย้ายเจ้า ลบเก้าเนี่ยลงไปหารกับหกที่อยู่ฝั่งขวามือเนาะเพราะฉะนั้น y ของหนูก็จะเท่ากับหกแล้วหารด้วยลบเก้าอ่ะลดทอนค่ะให้มัน อะไรหารได้ก็ตัดไปเนาะตรงนี้ก็เอาแม่สามหารสามหารหกเหลือสอง สามหารเก้าเหลือสามเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะเจ้า y นะคะ ดังนั้น y ของเรานะคะก็จะเป็นลบสองส่วนสามจริงๆเราได้สามเออได้สองเศษสองส่วนลบสามแต่ลบมันสามารถเคลื่อนไปอยู่ข้างบนได้หรือตรงกลางก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น y เท่ากับ ลบสองส่วนสามนั่นเองนะคะถ้าอาจารย์คิดเลขผิดตรงไหนก็แจ้งอาจารย์ได้เลยนะอ่าโอเคทีนี้เราก็ ลองทำตัวอย่างไปละสามข้อนะคะก็เดี๋ยวให้ลองทำการบ้านนะคะห้าข้อเนาะส่งวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครู ขอเปิดไปอีกหน้านะคะ ก็จะเป็น homework ที่สองนะคะ มีห้าข้อนะคะก็คือจงหา ค่า x ของ สมการ ต่อ ไปนี้นะคะอ่ะข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะก็จะเป็น เศษ x ส่วนสี่ลบ เจ็ดส่วนสอง เท่ากับหนึ่ง ข้อที่สองค่ะ x ลบสาม ส่วนสองเท่ากับ สอง x บวกสี่ ส่วนห้านะคะ ข้อที่สามค่ะ สอง x สอง x นะคะส่วนสามลบ x ลบสอง การเขียนแบบนี้มันก็คือเหมือนการมีเครื่องหมายวงเล็บนะลูกแต่ไม่ต้องเขียนวงเล็บก็ได้นะแล้วก็ส่วนสี่เท่ากับ x ส่วนสามบวกหนึ่งนะคะอ่ะข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณวงเล็บ x ลบสิบนะคะวงเล็บปิดลบเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ x บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง แล้วก็ข้อห้าค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง x ค่ะลบ ลบเศษสามส่วนสี่ อ๋อเหมือนข้อนี้ทำแล้วเมื่อกี้อาจารย์เฉลยแล้วนะอันนี้อันนี้ไม่เอานะ อ่ะข้อห้าเปลี่ยนเป็นอันแล้วกัน เอ่อ อ่ะโอเคเอาข้อนี้แทนนะคะก็จะเป็นเศษสองส่วนสามเปิดวงเล็บนะคะคูณวงเล็บหกลบ x ส่วนสามนะคะแล้วก็ลบ อ่าสิบห้าส่วนสี่ค่ะ เท่ากับเศษสามส่วนสี่คูณวงเล็บ สอง x ส่วนสาม บวกสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดค่ะ โอเค อ่ะเหมือนเดิมนะคะรายชื่อทั้งหมดนะคะส่งภายในสิ้นคาบนี้นะส่วนการบ้านนะคะ ก็ ส่ง homework สองนะคะ ภายใน วัน อาทิตย์นะคะ ที่น่าจะสิบเก้าธันวานะคะ วันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวา หกสี่นะคะในคลาสรูม โอเคค่ะก็ถ้าเกิดนักศึกษามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะก็สามารถเอ่อ direct มาหาอาจารย์ได้โดยตรงนะคะโอเคค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็ เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ